มาต่อกันที่ อี พี สอง นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราดูสีผังเมืองไปถึง สาม หมวดแล้ว แต่ว่าวันนี้นะครับยังเหลืออีก สาม หมวดจะมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ ข้อสี่นะครับก็คือที่ดินประเภทอนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรม ก็จะมีสีเขียว สีเขียวมะกอก สีขาวมีกรอบ และเส้นทะแยงสีเขียวนะครับ สีเขียวนะครับก็คือที่ดินประเภทชนบทและเกษตรกรรม ต่อมาเป็นเขตสีเขียวมะกอกนะครับก็คือที่ดินประเภทสถาบันการศึกษา สีสุดท้ายของหมวดนี้นะครับจะเป็นสีขาวมีกรอบและเส้นทะแยงสีเขียวนะครับคือที่ดินประเภทอนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรมครับ หมวดที่ห้านะครับก็คือที่ดินประเภทอนุรักษ์เพื่อส่งเสริมเอกลักษณ์และศิลปวัฒนธรรมไทยนะครับ ซึ่งมักจะอยู่ในกรุงเทพชั้นใน กระจุกตัวอยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์ซึ่งจะแทนด้วยสีน้ำตาลอ่อนครับ หมวดสุดท้ายนะครับก็คือที่ดินประเภทสถาบันราชการ การสาธารณูปโภคและสาธารณูปการนั่นเองครับที่สีเทานะครับคือที่ดินประเภทสถาบันศาสนา และสีน้ำเงินก็คือที่ดินประเภทสถาบันราชการครับ ที่ดินประเภทนี้นะครับจะใช้เพื่อเป็นสถาบันราชการ หรือการดำเนินกิจการของรัฐ ซึ่งเกี่ยวกับสาธารณูปโภคและสาธารณูปการเพื่อสาธารณประโยชน์นั่นเองครับ